มาแล้วครับกับการปั้น bmw Series สี่ ตัวสปอร์ตดีเซลนะครับ สี่สองศูนย์ ดี ที่เป็นเครื่องฝาเล็กแล้วนะครับ b สี่สิบเจ็ด คันนี้มาด้วยไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโล คันนี้เนี่ยต้องบอกว่ารับรถมาตรวจสภาพรอบรถแล้วเนี่ยสภาพค่อนข้างดี ท่านเจ้าของนั้นไปซื้อมือสองจากเต็นท์มา และอยากจะให้ผมพากันไปออกทะเล จึงนำมาใช้บริการปั้นของพี่อาร์ต ผมทดสอบขับดูแล้วเนี่ยขับได้ปกติอัตราลงอัตราเร่งนั้น เรียกว่าตอบสนองได้อย่างที่เขาควรจะเป็น ซึ่งก่อนที่เราจะพากันออกทะเลนั้น อันดับแรกเราจะต้องตรวจสอบความสมบูรณ์ของตัวรถก่อน และแน่นอนครับกลับไปใช้บริการที่ อาร์ อาร์ รถรันเนอร์ลาดพร้าว แปดสิบ ให้ตรวจเช็คทั้งระบบในแบบที่ผมทำกับรถที่มาใช้บริการปั้นทุกๆคัน ก็หลังจากตรวจเช็คนะครับ แน่นอนครับเครื่องที่เป็นดีเซลของ bmw นั้น ผมมักจะตรวจโซ่ timing ทุกๆคัน แม้คันนี้จะเป็นเครื่อง b สี่สิบเจ็ด ที่ปัญหาโซ่ timing นั้นไม่ค่อยมี แต่ในเมื่อถึงมือผมแล้วก็จะตรวจทุกๆ ครั้ง ซึ่งทางรถรันเนอร์นั้นจะมีอุปกรณ์เอาไว้วัดโซ่ timing นะครับด้วยการเปิดด้านข้างของเครื่องมาแล้วเอาอุปกรณ์เนี่ยไขเข้าไปเพื่อที่จะเอาเดือยนั้นไปดันโซ่ เพื่อจะดูว่าระยะได้เท่าไหร่ปกติรถที่เป็นป้ายแดงหรือรถที่เพิ่งเปลี่ยนโซ่ใหม่ๆนั้นระยะโซ่จะอยู่ประมาณบวกสี่ถึงบวกห้าคันนี้นั้นวัดแล้วเนี่ยบวกสองก็เรียกว่าแสนหนึ่งแสนห้าสบายๆ ซึ่งก็ยังคงตอกย้ำคำตอบเดิมๆอยู่ครับว่าเครื่องที่เป็นตระกูล B นะครับ b สี่สิบเจ็ด เนี่ยปัญหาโซ่ timing ไม่ค่อยมี ดังนั้นในลักษณะของการซื้อมือสองมาเล่นนั้น เป็นตัวที่ประหยัดค่าซ่อมโซ่ไปเยอะเพราะถ้าเกิดโซ่ไม่ได้ยืดนั้น เครื่องไม่ต้องยกออกไม่ต้องถอดเกียร์ มันจะประหยัดอุปกรณ์ต่างๆ ไปค่อนข้างเยอะ แต่พอเราประหยัดค่าโซ่ timing ไปแล้วเนี่ยจุดหนึ่งที่มักจะโดนกันและแพงก็คือระบบน้ำซึ่งที่ผ่านๆมาในปีก่อนๆจะบอกว่าระบบน้ำนั้นค่อนข้างแพงยกชุดเนี่ยมันจะโดนปั๊มน้ำวาล์วน้ำปั๊มเสริม เปิดหม้อน้ำหนึ่งใบสองใบหลายๆส่วน ตรงนี้เนี่ยจะแพงเพราะว่าจะต้องเบิกแท้ทั้งหมดซึ่งยกชุดเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่น ส่วนวันนี้นั้นอะไหล่ราคาลงหรือยังเดี๋ยวเราไปถามทางอู่ดูครับหลังจากสอบถามนะฮะคุณหมวยนะครับที่รถรันเนอร์เนี่ยคนที่ทำบิลต่างๆนานานะครับที่เขาไม่ยอมออกสื่อกับเราเนี่ยนะครับณวันนี้วันที่เราถ่ายคลิปนั้นตัวพวกชุดน้ำของเครื่อง B นะฮะ b สี่สิบเจ็ด และ b สี่สิบแปด เครื่องเบนซินเนี่ยยังไม่มีอะไหล่ โอ อี เอ็ม คืออะไหล่ที่เป็น แบรนด์ที่ผลิตให้โรงงานประกอบรถยนต์กับ Aftermarket คือแบรนด์ที่ทำออกมาขายที่หลังเนี่ยสองตัวนี้นั้นยังไม่มีดังนั้นทั้งหมดยังคงเป็นการเบิกศูนย์อยู่ก็ราคาก็อาจจะดูเดือดเหมือนเดิมไม่ได้แตกต่างทั้งหมดนะยัง เจ็ดหมื่น อยู่ชุดหนึ่งประมาณ เจ็ดแปดหมื่นอยู่
ยังมีค่ะนี่คันนี้เลยเนี่ย F สาม
อาคันนี้เลย
D B สิบแปด
อ่าตรงนี้เลยประมาณนี้เลยก็ยังเป็นราคาเดิมอยู่
ต้องค่ะ
ดังนั้นก็ต้องเบิกศูนย์เหมือนเดิมนะครับก็ยังแพงเหมือนเดิมแต่ว่าซีรีส์สี่คันนี้รอดจ้า หลังจากไล่ทุกอย่างแล้วเครื่องไม่มีปัญหานั้นผมก็ให้ทางอู่จัดการล้างท่อ ไอ ดี ล้างคราบเขม่าต่างๆ อี จี อาร์ ดี พี เอฟ ทำความสะอาดทั้งหมดตามหลักการของการ service เครื่องดีเซล ทีนี้มาต่อกันในโหมดของช่วงล่าง
แล้วก็จะมีในส่วนของช่วงล่างอ่าคือคือเขาก็ใช้ยาวมาตามอายุเลยก็จะมีเออเดิม
เดิมไหม ติดรถเลยเดิมเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวตามตามอายุเขาเพราะเดิมติดรถมา
ใช่ครับ ใช่ครับผมใช่ครับ
ก็ไล่ไป แล้วก็ของเหลว reset ใหม่
ของเหลว reset ทั้งหมดเลยครับผมก็คือเปลี่ยน
แล้วได้เปลี่ยนอ่างเกียร์ด้วยอะไรด้วยหมดแล้ว
เปลี่ยนทั้งหมดครับเปลี่ยนอ่างเกียร์เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้าย
เปลี่ยนหมดเลย
ครับผมใช่
อ๋อแล้วก็ไล่หมดเลย
ใช่ครับผม
ไม่เยอะ
คันนี้ถือว่าไม่เยอะ
สภาพดี
ใช่ครับผม
โอเคก็ยินดีกับเจ้าของด้วยครับทำไปไม่หนักระดับคนซาดิสเดี๋ยวรอคันหน้า
ครับ ครับ รอคันต่อไป
คันนี้นั้นเป็นเครื่องดีเซล b สี่สิบเจ็ด นะฮะเป็นเครื่องฝาเล็กและผมมักจะบอกเสมอว่าเครื่องตัวฝาเล็กนั้นไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องโซ่ timing แล้วดังนั้นเนี่ยพอไม่มีโซ่ timing ปุ๊บทุกอย่างจะเบาลงเยอะครับ เช็ครั่วซึมนะครับเจอแค่เปลี่ยนซีลท่อ ไอ ดี เปลี่ยนยางแท่นเครื่องยางแท่นเกียร์ reset ของเหลวใหม่น้ำมันกงน้ำมันเกียร์อ่างกงอ่างเกียร์นั้นเปลี่ยนหมดจากนั้นก็ล้างท่อ ไอ ดี ล้าง ดี พี เอฟ Regenerate ดี จี อาร์ เครื่องยนต์ทำไปเข้านั่นเองแต่ส่วนของช่วงล่างนั้นจะโดนปีกนกบนปีกนกล่างยางกันโคลงหน้ายางเพลากลางตุ๊กตาเพลากลางแล้วก็ reset น้ำมันเบรก เบ็ดเสร็จนะครับคันนี้จบไปเบาๆเพียง หกหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ก็ถือว่าเป็นรถไมล์แสนหนึ่งที่ทำน้อย มากๆครับแต่ เอฟ ซี สายสดิตอย่าเพิ่งปิดคลิปหนีไปไหนคันนี้จัดโหดมากเดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยๆ ในส่วนของแอร์นะครับเท่าที่ใช้งานทั่วๆไปเนี่ยผมว่าก็เย็นปกติดีแต่เพื่อความสบายใจก็นำไปให้พี่เบนซ์คูเปอร์ออโต้เซอร์วิสตรงศรีนครินทร์ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง ก็ตามคาดครับพี่เบนซ์บอกว่าระบบสมบูรณ์ดีครับไม่มีอะไรจัดการเปลี่ยนกรองแอร์ หนึ่งพันสองร้อย บาทเป็นอันจบภารกิจเรื่องแอร์ ในส่วนของภายในนะครับวันที่รับรถมาตรวจสอบเนี่ยอันดับแรกเลยคือเบาะคนขับมีรอยขึ้นลงฮะมีได้หลุดลุ่ยบ้างหนังถลอกบ้างพวงมาลัยมันดูเงาเงามีร่องรอยการจับซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าเหมาะสมกับไมล์แสนโลนะครับส่วนที่เท้าแขนของเจ้าซีรีส์สี่นั้นสามารถเลื่อนขึ้นหน้าถอยหลังได้แต่เกือบทุกคันครับที่ผมเจอสลักล็อกมักจะหักทำให้เขาเลื่อนแบบฟรีสไตล์เดี๋ยวทั้งหมดก็ไปจัดการให้ช่างก๊อต เอ ที Car Interior จัดการแก้ไขทั้งหมดเริ่มจากพวงมาลัยท่านเจ้าของสั่งให้หุ้มใหม่ไปเลยก็จัดการใช้หนังนับป้าหุ้มเดินตะเข็บสวยๆจับแล้วนุ่มมือมากๆตัวเบาะเปลี่ยนหนังตรงจุดที่จำเป็นเดินด้ายใหม่สวยๆ ในส่วนของเบาะที่นั่งตอนหลังนั้นหนังแผงประตูเหมือนกาวเสื่อมครับก็รื้อแผงประตูออกมาแก้ไขหนังให้แนบกลับไปเหมือนเดิมตรงที่เท้าแขนกลางที่เลื่อนไปเลื่อนมาก็อันนี้แก้ไขอะไรไม่ได้ครับผมจึงให้ช่างก๊อตจัดการล็อกตายไปเลย เบ็ดเสร็จงานภายในนั้นจบไปทั้งสิ้นเพียง เก้าพันหนึ่งร้อย บาท เก็บภายในไปเบาๆครับ เพราะว่าเรามีงานใหญ่รออยู่คือ Entertainment และแน่นอนครับยังคงใช้บริการคุณนก Sound Station ไล่มาตั้งแต่เปลี่ยนฟิล์ม สาม เอ็ม Ceramic Ultra Clear รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นก็ตามสูตรเลยฮะ จอ Android มากล้องถอยต้องเข้าแล้วครับ แล้วก็กล้องบันทึกหน้าหลัง จากนั้นก็เปลี่ยนชุดลำโพง upgrade เป็น Audison สองชุดหน้าหลังคือชุดหน้าเป็นแบบแยกชิ้นที่ประตูกับเสา A ที่นั่งตอนหลังนั้นจะเป็นแบบแกนร่วม แล้วก็เติมลำโพง center ที่คอนโซลหน้าไปอีกตัว ให้เสียงได้มิติรอบทิศทาง เท่านั้นยังไม่พอครับ ท่านเจ้าของสั่งให้ใส่ Ambient Light ไปด้วย เพราะว่าเดิมเนี่ยแกบอกว่าสีมันยังไงไม่รู้สีไฟมันอ่อนๆ พูดไม่ถูก ประกอบกับท่านเจ้าของเห็นที่ผมปั้น เอ็กซ์ หก เอ็ม ไปเลยบอกว่าเอาชุดนั้นเลยครับ ก็จัดไปอย่าให้เสีย ส่วนของ Ambient Light นะฮะ มันมีปุ่มที่สามารถปรับสีได้ ซึ่งเราซ่อนเอาไว้ตรงนี้เนี่ยอยู่ข้างใต้นี้นะครับ สามารถกดเพื่อเปลี่ยนสีได้ นี่ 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 กดเปลี่ยนสีได้นี่ ซึ่งจริงๆเขามีแอปนะฮะลงในมือถือเพื่อจะสามารถสั่งการจากมือถือได้ แต่ผมมองว่า อาจจะดูวุ่นวายไปนิดนึงนะฮะ กดนี่จากตรงนี้เอาเนี่ยผมว่าชีวิตง่ายกว่าเยอะ <laughs> ดิสโก้ครับปวดตาแน่นอน อื้อหืออื้อหือเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ จะตื้อขนาดไหนก่อนนี่ ผมว่า <laughs> ส่วนตัวชอบแบบนี้ แดงๆเรียบๆ ผมว่าจบสุดแล้วไอ้แบบเนี้ย ส่วนจอ Android นะฮะ การใช้ต่างๆนั้นคงไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าติดมากับทุกๆคันอยู่แล้ว แล้วก็เคยทำคลิปสอนการใช้งานจอ Android ไปด้วยเพื่อนๆไปดูคลิปเก่าๆได้ แต่เล่าให้ฟังเร็วๆนั้นก็คือเสียงครับ จะต้องเลือกเป็นที่ Multimedia แล้วก็เป็น External Device แล้วก็ปรับเป็น เอ ยู เอ็กซ์ Front นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยหน้าจอ Android ที่เป็นจอตั้งของ bmw นั้น แตะตรงไหนของจอก็ได้ครับ เราจะเข้าไปหน้าจอ Android ได้ ทีนี้ตอนที่เราเก็บภายในนะฮะ ตัวมือจับประตูที่เป็นอาการเหนียวประจำรุ่นของเจ้า bmw ตระกูล F ทั้งหลายแหล่เนี่ย จะสังเกตว่าไม่ได้ทำไปครับ เพราะว่าผมเว้นไว้ให้คุณนก Sound Station นั้นจัดการมาช่วยเปลี่ยนให้ เพราะว่าจะต้องรื้อแผงประตูมาเปลี่ยนลำโพงอยู่แล้ว ก็กะจะให้จบในที่เดียว เบ็ดเสร็จงาน Entertainment รวมกับมือจับประตูเหนียวนั้นจบไปทั้งสิ้น เก้าหมื่นสามพันสามร้อย บาท ครบครบจบจบสวยๆ ต้องบอกว่าสำหรับงานเครื่องเสียงงาน Entertainment นั้น เก้าหมื่นแสนแสนกว่าบาท ถือว่าเป็นเรื่องปกติของคนเล่นเครื่องเสียง ทำเครื่องเรียบร้อยนะครับ แอร์เย็นเรียบร้อย จัดการใส่ Entertainment ทั้งหมด เก็บภายในเสร็จปุ๊บนะฮะ อันดับต่อไปครับนำรถไปจูน ซึ่งใช้บริการคุณเบนซ์ Secret Code ในการจูนครั้งนี้ และท่านเจ้าของกำชับว่าอยากจะให้สั่งตัว เอฟ ที พี ครับ ชาร์จไป boost ไป inlet ไป ทั้งหมดนั้นมาใส่ แล้วก็จังหวะโชคดีมากๆครับ คุณเบนซ์ Secret Code นั้นมีสต็อกพอดี ก็ให้แกเหมาไปให้ครบๆจบในที่เดียว ซึ่งแรงม้าเดิมๆที่ได้คันนี้ก่อนจูนคือ หนึ่งร้อย ห้าสิบเจ็ดจุดสาม แรงม้า หลังจากเราใส่ charge pipe boost pipe เป็นเซตแล้วทำการ upgrade อินเตอร์คูลเลอร์เพื่อลดความร้อนในอากาศ เพิ่มมวลของอากาศให้หนาแน่นมากขึ้น แรงม้าจะคุมได้นิ่งขึ้น จัดการจูนเครื่อง พร้อมกับจูนเกียร์ เพื่อให้การขับขี่กระชับมากขึ้น รองรับแรงบิดและแรงม้าที่มากขึ้น เบ็ดเสร็จนั้นแรงม้าที่ได้ออกมาทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบสี่จุดแปด แรงม้ากับแรงบิดมันๆที่ ห้าร้อยสิบ นิวตันเมตร ในส่วนของการ upgrade นี้นะครับ จบไปทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อย บาท ต้องบอกว่าหลังจากจูนขับสนุกขึ้นขับดีมากกดเป็นมาหลังติดเบาะตลอด แล้วก็ทุกๆเกียร์นั้นเปลี่ยนได้อย่างต่อเนื่องสามารถควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ให้อยู่ในช่วงจังหวะที่แรงม้าสูงสุดนะฮะเรียกว่ารอยต่อทุกเกียร์แรงม้าไม่ตกรถสามารถพุ่งทะยานไปข้างหน้าได้อย่างต่อเนื่อง ส่วนการขับในเมืองรถติดๆขับช้าๆก็ไม่ได้มีอาการกระตงกระตุกอะไรให้รู้สึกว่ารำคาญใจ แล้วพอจูนเสร็จแล้วอาการออกฮะช่วงล่างเนี่ยออกอาการแปลกๆแน่นอนครับเพื่อนๆถ้าสังเกตตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยโช้คอัพสี่ตัวเราไม่ได้เปลี่ยนรถอายุขนาดนี้ไมล์แสนหนึ่งเนี่ยปิ่งนกปิ่งนกโดนหมดนะฮะทำไมโช้คไม่เปลี่ยนเพราะว่าเขาเป็นโช้คอัพไฟฟ้าครับเดี๋ยวเราเอาไปไล่เก็บทีเดียวเพราะว่าจูนเฉยๆมันไม่ได้ออกทะเลจริงๆฮะงานนี้ท่านเจ้าของไปจัดการหาล้อแม็กมาให้ด้วยเป็น bbs rs ลาย classic ขอบ สิบเก้า หน้าตื้นหลังลึกหล่อสุดๆนะฮะแถมรัดยางโยโกฮาม่ามาให้เรียบร้อย ก็จัดการนำเข้าไปใส่กับตัวรถและทำ fitment ซึ่งไปใช้บริการกับพี่อีทสต็อปช็อปตรงย่านลำสาลี ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นโช้คอัพไฟฟ้าที่ผ่านการใช้งานมาและทุกๆการที่เป็นโช้คไฟฟ้าโช้คไฮดรอลิกโช้คต่างๆเนี่ยที่ซื้อใหม่มาแล้วราคาสูงนั้น ผมมักจะ restore
ต๊อปช็อปยินดีให้บริการครับ
ซึ่งโช้คอัพที่เสียนั้นมักจะเกิดจากน้ำมันเสื่อมสภาพ ความหนืดหมดไป ตัว shim ตัวซีลด้านในนั้นเกิดการรั่วซึม setting ความหนืดการตั้งค่า bump และ rebound แตกต่างจากของเดิม หรือว่าตัวซีลด้านนอกนั้นรั่วซึม หรือในหลาย ๆ เคสถ้าเกิดรถมีอุบัติเหตุ หรือว่าติดตั้งและตั้งศูนย์ไม่ดี ตัวแกนโช้คจะขืนและมีรอยไหม้และจุดนั้นมักจะมีน้ำมันรั่วซึมนะฮะ พอเป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้ดู แต่คันนี้นั้นก็ทุกอย่างครับเสื่อมสภาพตามอายุเขานะครับไม่มีอะไรก็รื้อออกมารีวาวเปลี่ยนน้ำมันใหม่เปลี่ยนชุดซีลใหม่ชุดประกอบรอบโช้คอัพก็จัดการเปลี่ยนทั้งหมดครับยางกันฝุ่นกันกระแทกและก็เบ้าโช้คอัพประกอบกับเข้าไปใส่ล้อนะครับรถค่อนข้างโด่งและต้องบอกว่า bbs rs Classic ลายนี้นั้นรถต้องเตี้ยไม่เตี้ยไม่สวยก็จัดการกดลงไปให้เขาได้ระดับประมาณนิ้วเดียวสอดนะครับซึ่งสำหรับผมให้สวยสุดจะต้องโหลดให้มันแตะยางทั้งสี่ล้อแต่สำหรับซีรีส์สี่ที่ฐานเราค่อนข้างยาวนั้นผมว่าจะขับยากไปนิดนึงก็เอาระดับแค่นิ้วมือสอดผมว่ากำลังสวยและขับง่าย สำหรับการ restore โช้คอัพไฟฟ้าทั้ง สี่ ตัวนะครับ เปลี่ยนยางกันฝุ่น ยางกระแทก พร้อมกับใส่สปริงโหลด เอช แอนด์ อาร์ ตั้งศูนย์ล้อรวมกับค่าบริการของ พี อี Stop Shop นั้นจบไปทั้งสิ้นเพียง สี่หมื่นสามร้อยแปดสิบ บาท ได้โช้คอัพไฟฟ้า firm ๆกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม คันนี้ restore โช้คอัพไปไม่ได้ปรับค่าความหนืดให้แตกต่างจากเดิมมากนัก อาจจะปรับให้ตึงขึ้นนิดเดียวแทบไม่รู้สึก เพราะว่าคันนี้เป็นโช้คไฟฟ้านะครับ อย่าลืมขับช้าก็จะได้นุ่มนวลแต่อาจจะเด้งนิดๆ แต่ถ้าเกิดอยากจะคุมสปริงให้อยู่หรือว่าใช้ความเร็วสูงมากขึ้นอยากให้รถนิ่งขึ้นในทางที่เรียบๆไม่ได้ขรุขระนั้นก็สามารถกดเป็นโหมดสปอร์ตโช้คเขาก็จะตึงขึ้น ก็เรียกว่าสามารถรองรับการใช้งานได้หลากหลาย ในส่วนของตัวถังนะครับคันนี้เนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะสีเนี่ยไม่มีรอยถลอกก็เลยปล่อยผ่านไป แต่ปัญหาหนึ่งที่เจอคือว่ากระจกบานหน้าเนี่ยตอนให้คุณนก Sound Station นั้นมาจากการติดฟิล์มเห็นว่ามีรอยร้าวเล็กๆที่มุมบนซ้ายมือนะครับจัดการโทรหาเจ้าของเลยครับว่ารถนั้นมีรอยกระจกกระจกร้าวท่านเจ้าของแจ้งว่าอ๋อใช่แล้วตอนซื้อจากเต็นท์มาเนี่ยมีกระจกร้าว <laughs> ลืมแจ้ง ในส่วนนี้นั้นจัดการหากระจกมือสองครับเป็น บี เอ็ม แท้ราคาประมาณ เก้าพัน กว่าบาทซึ่งผมมองว่าเป็นตัวเลือกที่ดีครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเป็นเปลี่ยนเป็นกระจกไทยที่ไม่มีโลโก้ bmw เนี่ยตกอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทเป็นกระจกใหม่แต่กระจกมือสองในราคา เก้าพัน กว่าตีกลมๆก็หมื่นนึงเนี่ยเรายังได้เป็นโลโก้ bmw อยู่ดูแล้วยังดูเดิมดู original อยู่ทีนี้เปลี่ยนจากกระจกไม่ได้ครับจะต้องเปลี่ยนโค้งเปลี่ยนคิ้วเปลี่ยนยางขอบกระจกใหม่ทั้งหมดซึ่งอันนี้เนี่ยแพงหน่อยส่วนเท่าไหร่เนี่ยรอสักครู่ครับเพราะว่าเปลี่ยนเสร็จแล้วเพื่อความสบายใจครับก็เรียกช่างนกมาจัดการขัดกระจกบานหน้าซึ่งความตั้งใจเดิมเนี่ยกะว่ากระจกมือสองอาจจะมีรอยบ้างแม้เราจะพยายามขัดกระจกที่ใหม่ที่สุดเท่าที่จะใหม่ได้แล้วแต่ก็อาจจะมีรอยนะฮะพอช่างนกมาเช็คเนี่ยปรากฏว่ารอยน้อยมากๆครับขัดไปแบบบางๆเท่านั้นเองแต่ที่โหดกว่าคือกระจกบานหลังที่เดิมติดรถจากโรงงานมาเลยแต่ว่ารอยแบบเยอะแบบช่างนกแซวว่าพี่อาร์ตครับรอยข้างหลังเนี่ยยับกว่ามือสองบานหน้าอีกนะ ก็จัดการขัดเก็บไปครับทั้งบานหน้าและบานหลัง นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของยางขอบกระจกสามเหลี่ยมหลังนะฮะมันจะมีอาการเหมือนกับหมดสภาพหรือจอดตากแดดเยอะอันนี้ไม่แน่ใจแต่เวลาจับแล้วเนี่ยยางมันละลายติดมือออกมา ตรงนี้นั้นทางออกไม่ค่อยมีครับเพราะว่าต้องเบิกศูนย์และเบิกศูนย์นี่แพงมากๆเบื้องต้นเลยให้เฮียพลครับที่เราใช้บริการเหน็บยางขอบกระจกบ่อยๆมาช่วยดูให้เผื่อแกจะมียางงานเทียบช่วยแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้แต่ทว่าโชคร้ายตรงที่เฮียบอกว่ายางไซส์นี้ไม่มีนะฮะแกก็เลยช่วยลบหน้ายางแล้วก็ลงน้ำยาเคลือบก็คิดเพียงค่าบริการค่าเดินทางเบาๆไปเพียง หนึ่งพัน บาท จากนั้นก็ให้ช่างหนึ่งมาเช็คแก้รอยลักยิ้มที่ผมเห็นว่ามีอยู่รอบคันนะครับมาดูกันว่าคันนี้เราจะโดนกี่รอย
เช็คแล้วเรียบร้อยนะครับ มี สิบห้าจุดครับพี่ ประตูหน้าซ้ายห้าจุด นี่ครับ ประตูหน้าซ้ายตรงนี้เป็นเรื่องยิ้มเล็กครับผม นี่ตรงนี้ตรงนี้ไม่ไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับเป็นเรื่องยิ้มแล้วก็บางโคนหลังบางโคนหลังนี่ หนึ่งสองสามสี่จุดครับผมโคนหลังนี่จะรอยใหญ่หน่อยตรงนี้ครับนี่ ที่เป็นเส้น ตรงนี้อีกสามจุดครับ เป็นลักยิ้มเล็กๆแล้วก็มีตรงกลางหลังคาหนึ่งจุดครับ ตรงนี้จะยากหน่อยอยู่ข้างใน นี่ตรงกลางนี่เลย ตรงนี้ตรงกลางนี่ ถ้าจะหินร่วงมาใส่เป็นรอยกระเทาะหน่อยๆครับตรงกลางหลังคา แล้วก็มีฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงหน้าสองจุด สองสามจุดตรงนี้นี่ครับ ครับฝากระโปรงหน้าก็มีประตูหน้าฝั่งขวา รอยใหญ่หน่อยตรงนี้ครับ ครับ ผม ก็บางโคนหลังฝั่งนี้ก็จะมีสามจุดครับตรงสันนี้หนึ่งจุดครับผม ตรงสันหนึ่งจุดแล้วก็ข้างล่างข้างล่างตรงแหลมๆนี่ครับตรงนี้หนึ่งจุดขอบสันอีกหนึ่งจุดครับ
เบ็ดเสร็จทั้งหมด สิบห้า จุดช่างหนึ่งคิดเหมาที่ ห้าพัน บาทนะฮะ ตัวขัดกระจกบานหน้าบานหลังเหมาไปที่ สี่พันห้าร้อย เบ็ดเสร็จเนี่ยรวมกับกระจกบังลมหน้าแท้มือสองคิ้วขอบกระจกคลิปกระจกบังลมหน้าเปลี่ยนแผงจิ้งหรีดแล้วก็เปลี่ยนไปปัดน้ำฝนไปทั้งหมดนั้นเบ็ดเสร็จจบไปที่ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จากนั้นก็จัดการ coding ด้วยแอป Bimmer Code ซึ่งปกติผมจะโค้ดให้ล็อกรถแล้วกระจกมองข้ามพับอัตโนมัติดับเครื่องและเปิดประตูแล้วหน้าจอ iDrive ดับปิดเสียงเตือน seat belt ที่สตาร์ทรถปุ๊บก็ดังเลยพานเอาตกใจบ่อยๆและอีกหลายๆจุดที่เคยทำคลิปเล่าไปแล้วแล้วก็การ coding นั้นผมทำให้ฟรีไม่คิดตังค์ ตอนนี้รถก็พร้อมจะส่งมอบฮะนำไปเก็บ car detailing ที่บีคลีนกรุงเทพกรีฑาครับอย่าลืมฮะคันนี้เราไม่ได้ทำสีเลยแค่เคาะแล้วยิ้มเฉยๆก็จัดการขัดสีลบรอยชักเงาขัดไฟหน้าล้างห้องเครื่องฟอกฝาท้ายซักพรมแล้วก็ทำความสะอาดภายในเบ็ดเสร็จคันนี้จบที่บีคลีนไปทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท เบ็ดเสร็จซ่อมบำรุงไปไม่ได้เยอะครับ หกหมื่น กว่าบาท งานแอร์จิ๊บจอยอีก หนึ่งพันสองร้อย บาท ที่เหลือก็เก็บงานภายในไล่ตัวถัง แล้วถ้าเกิดกระจกบานหน้าไม่แตกเนี่ย save ไปอีกเกือบ สองหมื่น บาทหนักที่การเพิ่มแรงม้าไม่ว่าจะเป็นชาร์จไป boost ไปอินเตอร์คูลเลอร์ต่างๆ แก้ไขโช้คไฟฟ้า จัดทรงโหลดสวยๆ ยังไม่พอ ยังไปเติม entertainment up ลำโพงรอบคันพร้อม center คู่หน้าเติม ambient light เฉพาะ entertainment ชุดนี้เนี่ยก็เหยียบแสนแล้วครับ พร้อมกับทำ car detailing ทำให้คันนี้นั้นจบไปทั้งสิ้น สามแสนสองหมื่นห้าพันหนึ่ง ร้อยแปดสิบ บาท กับการเก็บงานไปประมาณ สอง เดือน ซึ่งต้องบอกว่าใช้เวลาเนี่ยสั้นกว่าที่คิด เพราะรถคันนี้นั้นตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่จะต้องทำเยอะมากนัก พอเราซ่อมบำรุงไม่ได้เยอะมากเนี่ยก็สามารถทำได้เลย ไม่ต้องรอห้อยว่าง ไม่ต้องเผื่อทิ้งรถไว้ถอดเครื่องออกมา ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างก็เกิดด้วยความรวดเร็ว ในส่วนของแอร์นั้นก็ไม่มีอะไรที่จะต้องแก้ไข ก็ใช้เวลาไปอีกประมาณเกือบสิบวัน จะไปได้อีกทีก็ในส่วนของเรื่องภายในที่ใช้เวลาเนี่ยประมาณ สิบห้า วัน และนี่นะครับคือทั้งหมดของการปั้น ซีรีส์ สี่ สี่สองศูนย์ ดี ที่จะบอกว่าคงไม่มีใครคิดครับว่าเจ้า bbs rs ตัวนี้นั้นจะมาอยู่ในซีรีส์ สี่ แล้วสวยงามลงตัวได้แบบนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครับ ใครที่มีซีรีส์ สี่ อยากจะแต่งอยากจะจัดทรงอยากจะซ่อมบำรุงอยากจะจูน นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีครับในการทำทุกอย่างในราคาที่ผมบอกเลยว่าสมเหตุสมผลและย้ำอีกครั้งนะครับ ผมไม่ใช่เต็นท์ผมไม่ใช่อู่ ดังนั้นนั้นทั้งหมดที่ทำไปนั้นทำให้ดูเฉยๆ ไม่ได้บอกว่าผมทำถูกที่สุด เพื่อนๆอาจจะมีอู่ใกล้บ้านที่ทำถูกกว่า อันนั้นยินดีด้วย หรือว่ามีอู่ใกล้บ้านที่อาจจะแพงกว่ากันนิดนึง แต่สะดวกกว่ากันเนี่ย ผมก็แนะนำว่าเข้าอู่ที่ท่านสนิท เข้าอู่ที่ท่านสะดวก จะจบกับชีวิตได้ง่ายที่สุด ส่วนคลิปนี้ก็เบาๆแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าทุกวันจันทร์และวันพฤหัสเวลาสองทุ่มทางช่องพี่อาร์ตเหมือนเคยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปละ สวัสดี บาย